มาเจอกันอีกแล้วครับกับร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ อ่ามื้อนี้นะครับมี อ่าเพื่อนๆนะครับ ถามเข้ามาว่า มีรถไถฟอร์ดหกพันหกนะครับ ราคาต่ำสองแสนบ่ครับมื้อนี้ก็เลยพามาเบิ่งนะครับ อ่าหกพันหกที่หานะครับ ราคาต่ำสองครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนี้รถคันนี้เป็นใบสัญญาซื้อขายนะครับ นะครับ ตัวนี้มีใบดันดินนานะครับ ใบดันดินนาแล้วก็ผานหลังไหหนึ่งพ่วงนะครับเป็นผานสาม นะครับรถกะขับใช้งานได้ปกติครับ ขับใช้งานได้ปกติครับ แต่ว่าตัวนี้ขายแบบตามสภาพนะครับ ผู้ใดรับได้ก็มาเลยครับ มาจบเลย นะครับ มีบริการส่งฟรีนะครับสามร้อยกิโลเมตรนะครับ ผู้ใดสนใจก็มาเบิ้งครับ มาทดลองขับเบิ้งนะครับ เดี๋ยวขอมาเบิ้งครับนี่ครับ ขอมาเบิ้งเลยตากล้อง นะครับ ตัวนี้เป็นรถนะครับไถฟอร์ดนะครับหกพันหกไอดีกลมนะครับไอดีกลมนะครับ เป็นที่ที่หาครับ ที่หาปั๊มเหลี่ยมนะครับ ปั๊มแบน นะครับ ช่วงเกียร์เป็นกอไก่นะครับกอไก่มีของด้านหลังนะครับ คันนี้นะครับ ดันดิน มีดันดินนา มีผานสามไหหนึ่งพ่วงนะครับรถระบบไฮดรอลิกกับปกติ นะครับ เดี๋ยวไทยรอบคันเลยตากล้อง <laughs> นี่นะครับ เป็นรถไถฟอร์ดคันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ มีบริการส่งฟรีนะครับสามร้อยกิโลเมตรนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ การลุ การโทรสอบถามได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ